เปิดตัวสินเชื่อตัวใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 มกราคมปี 2567 ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นบริการทางการเงินจาก AEON ตัวใหม่ล่าสุดแบบเอี่ยมๆเลยนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญก็คือต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณใช้บริการของ AEON ตัวใหม่ คุณจะไม่ต้องพกบัตรเครดิตไปแล้ว เพราะทุกอย่างเนี่ยคือมันจะอยู่บนในนี้เลยครับ มันเป็นบัตรเครดิตแบบดิจิตอลตัวใหม่ล่าสุดของเขา บอกได้เดียวคำเดียวว่ามันน่าสนใจอยู่หลายจุดอยู่พอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้คุณได้ฟังแล้วกันหากว่าคุณมีเวลาในวันนี้ ผมจะให้ข้อมูลโดยละเอียดกับคุณนะครับผมและการสมัครทุกอย่างเนี่ยนะมันจะสมัครได้ผ่านทางมือถือเท่านั้นนะครับผมไปที่หน้าบริการของเขาที่สาขาเนี่ยยังไงยังไงคุณก็ต้องทำในมือถืออยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจสามารถทำด้วยตนเองได้นั่นเองนะครับผมและถ้าคุณพร้อมแล้วล่ะก็อยากรู้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะแล้วเราไปดูกันเลย เริ่มต้นเพื่อให้คุณได้เห็นทุกอย่างที่ชัดเจน ผมจะเข้าไปเว็บไซต์ของ AEON Next Gen Digital Card เนี่ยแล้วกันนะ เข้าไปเลยครับผม ในส่วนของการสมัครเนี่ยทำผ่านทางออนไลน์ และคุณก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนี่คือข้อดีของเขา ถ้าไม่ใช้วงเงินก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะเนี่ยถ้าเกิดผมเท่าที่ผมไปดูข้อมูลมาคือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับโอ้วิดีโอ Presentation นะค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวนี่อลังการสำหรับ AEON Next Gen อ่ะไปต่อครับ ในเรื่องของภาพรวมAEON Next Gen ที่ผมอยากจะอธิบายให้คุณได้ฟังก็คือ เท่าที่ผมไปดูบริการต่างๆมาแล้วเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์นะ จริงๆแล้วเนี่ยการสั่งของออนไลน์ถ้าสั่งผ่านของ AEON Next Gen เนี่ยมันจะมีบริการหลายจุดยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้มี cashback นะ 5%หลังจากที่คุณสั่งซื้อของไปคือยอด 500 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้คืน 5%นั่นเองนะครับนั่นเท่ากับว่าเหมือนกับคุณได้ส่วนลดเข้าไปในตัว และที่สำคัญก็คือการใช้บริการของเขาเนี่ยจะต้องอยู่ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับผมแต่เท่าที่ผมไปดูแล้วเนี่ยของ Shopee Lazada ก็เข้าร่วมรายการกับทาง AEON เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะอันนี้ก็แค่ 2 อย่างนี่คือมีให้เลือกช็อปแบบกระจายแล้วนะเพราะว่าค่อนข้างมีสินค้าเยอะนะฮะใน 2 แอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมอะไรอีกสิทธิประโยชน์อะไรอีกนี่ Happy Plan 0% นะครับก็คือคุณสามารถผ่อนได้สูงสุดแบบ 0% นะ10 เดือนกับร้านค้าและแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ร่วมรายการนะครับผมซึ่งผมเข้าไปดูมาแล้วคุณผู้ชมนี่อ่ะไปดูนะปรับเขาให้มีเยอะแยะไปหมดนะครับนี่นะแค่เท่าที่โชว์มานี่มีสินค้าเยอะแล้วนะไม่จะเป็น Food Panda Grab หรือว่า Lazada Shopee โอ้โหอลังอลังอยู่พอสมควรอ่ะไปดูเอาเองได้นะเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คำอธิบายนะประมาณนี้ประมาณนี้ต่อมาในส่วนของ AEON 365 Day เนี่ยมันคืออะไร ก็คือในช่วงของ การใช้งานของเขาเนี่ยนะ365 วันเนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษในแอปพลิเคชันอย่างของ Shopee Lazada Foodpanda GrabFood มีสิทธิพิเศษให้ซึ่งคุณก็ไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะเนี่ยคร่าวๆเช่นพวกรับโค้ดส่วนลด100 บาทผ่านทาง AEON Mobile อะไรต่างๆเนี่ยนะมันเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดคุณสนใจจริงๆคุณก็เข้าไปอ่านดูนะเพราะว่าถ้าเกิดผมพูดตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมีหลายคนที่รอฟังเนื้อหาอื่นมันจะช้าผมปิดไปก่อนแล้วกันนะครับเอาง่ายๆว่าใน 4 แอปเนี้ยถ้าคุณใช้งานเป็นหลักเนี่ยคุณควรจะมีนะใบเนี้ยต่อมาครับผมสำหรับ AEON Lounge นะครับคุณสามารถใช้บริการ Lounge ของ AEON ได้โดยการที่คุณเนี่ยนะไปกินอาหารในจุดบริการของเขาได้แต่ว่าห้ามนำอาหารภายนอกเข้าไปนะคุณไปกับผู้ติดตามได้1คนแล้วคุณก็ไปนั่งกินอะไรก็ได้นะใน Lounge นะครับผมก็สามารถใช้บริการได้สูงสุด4ครั้งต่อเดือนโอ้สะดวกใช้ได้เลยทีเดียวและอันสุดท้าย Mastercard อะไรวะที่หลายคนไม่รู้ก็คือ Mastercard ตัวนี้อธิบายก็คือสมมุติว่าคุณสั่งสินค้ามาจากทั่วโลกเลยที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะคุณจะได้รับบริการ protection นั่นคือการป้องกันสินค้านะรับประกันสินค้าเสียหายโดยที่ค่าเสียหายเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ในการรับรองนะอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 ดอลลาร์เยอะอยู่เด้อ <laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรนะครับผมถ้าเกิดคุณใช้จ่ายผ่านตัวนี้ไปเนี่ยเขารับประกันให้นะครับคือ 1,000 ดอลลาร์ต่อปีนะครับผมนั่นก็หมายความว่าคือโดยรวมแล้วเนี่ยบริการของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับการใช้บริการผ่านทางโลกออนไลน์ซะเยอะหลายคนลองคิดภาพแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยแบบไม่ออนไลน์ก็ใช้ได้คุณไปจุดบริการแบบว่าสแกนจ่ายคุณก็สามารถใช้ได้นะไปปึ๊กปั๊บจ่ายเลยร้านค้าจ่ายได้แต่จะใช้งานเป็นเงินสดไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะนี่คือข้อจำกัดของเขานะครับผมนะ Scan to Pay ใช้ได้นะแล้วก็ในส่วนของบัตร AEON ในต่างๆอ่ะเดี๋ยวการสมัครเดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีนะไปดูคุณสมบัติก่อนเผื่อถ้าเกิดคุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปดูในส่วนของการสมัครให้เสียเวลาอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้ฐานเงินเดือน 15,000 บาทนี่คือสเปคของบัตรเครดิตโดยเฉพาะเลยนะอันนี้ผมต้องบอกแบบนั้นเลยบัตรเครดิตส่วนใหญ่มักตั้งสเปคในรูปแบบนี้นี่คือความที่แบบสัก 12,000 ได้ไหม <laughs> ต่อรองเป็นแบบต่อราคาของเลยนะอายุการทำงานนะครับ4 เดือนขึ้นไปเอาง่ายๆต้องบรรจุเป็นพนักงานประจำก่อนนะถึงจะมีโอกาสสมัครได้นะครับผมเนาะสรุปให้ฟังเลยบางคนน่ะเป็นแค่พนักงานฝึกหัดเนี่ย4 เดือนขึ้นไปเนี่ยบางทีมันยังไม่จบการฝึกหัดงานมันก็ยังไม่ได้นะอาจจะสมัครได้แต่ว่ามันโอกาสผ่านมันยากมีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ทั้งที่บ้านที่ทำงานแล้วก็มือถือของผู้สมัครต้องมีด้วยนะจ๊ะต่อมาครับในส่วนของเอกสารในการสมัครเนี่ยคร่าวๆเตรียมไปก็คือบัตรประชาชนใช้หมดทุกอย่างอ่ะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นอาชีพไหนก็ตามแต่ต้องใช้บัตรประชาชนทุกอันเลยนะครับต่อมาเอกสารเช่นเอกสารแสดงรายได้เนี่ยใครที่เป็นพนักงานต้องมีครับนะพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจต้องมีอาชีพอิสระและธุรกิจส่วนตัวไม่ต้องมีก็ได้เพราะมันไม่รู้จะเอาตรงไหนมาให้ <laughs> แล้วก็ในส่วนของสำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรกย้อนหลัง 180 วัน ก็เตรียมไปด้วยจ้า นี่นะครับผมทุกอาชีพต้องเตรียมด้วยนะ ใบสำเนาทะเบียนการค้า อันนี้ต้องเตรียมครับสำหรับคนที่เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ไม่น่ายากครับหมายเหตุครับเอกสารทุกฉบับจะต้องลงลายมือกำกับทุกฉบับด้วยนะ ทุกการพิจารณาเนี่ยเขาขอสงวนสิทธิ์ไว้ จริงๆเข้าไปดูในส่วนของการยืนยันตัวตนก่อนได้นะเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับไม่ต้องเซ็นเอกสารนะเอ้ยเมื่อกี้มันยังให้ยืนยันตัวตนอยู่เลย <laughs> อ้าวเอ๊ยยังไงวะย้อนแย้งกันวะเฮ้ยก็คือในส่วนของเอกสารถ้าคุณไปทำที่สาขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณเอาเอกสารเพิ่มเติมไปอ่ะคุณก็ต้องเซ็นกำกับไปด้วยแต่ในการอัปโหลดเอกสารต่างๆเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเซ็นนะก็ทำตามรูปแบบ pattern ที่เขาบอกแล้วกันนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยระบบ NDID ในแอปพลิเคชันของAEON Thai Mobile เนี่ยคุณต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนสมัครนะครับการเตรียมตัวนี่การเตรียมตัวตรงนี้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะทีนี้การสมัครเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นอันดับแรกให้คุณไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ AEON ธนาสินทรัพย์ก่อนหากว่าคุณยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดถ้ามีแล้วก็แล้วไปหลังจากนั้นปั๊บขั้นตอนการสมัครจะเป็นดังนี้เลื่อนลงมานี่ขั้นแรกนะครับผมเข้าแอปพลิเคชันหลังจากนั้นกดตรงคำว่าสมัครบัตรนะครับผมเลือกสมัครบัตร AEON ตัวสีชมพูชมพูนะแล้วหลังจากนั้นปั๊บให้คุณเลือกตัวคำว่าเลือกบัตรเครดิตดิจิตอล AEON Next Gen เนี่ยขึ้นหน้าตาแบบนี้จับๆแบบนี้เลยครับ Next Gen หลังจากนั้นครับเข้าที่กรอกข้อมูลส่วนตัวใส่ไปสัญชาติไทยอะไรต่างๆเนี่ยคือมันกรอกไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากที่คุณยืนยันตัวตนไปแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆคุณจะมีในแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับมันจะไม่เยอะมากหลังจากนั้นปั๊บให้คุณแนบไฟล์เอกสารของคุณเข้าไปมีอะไรบ้างก็แนบเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนตัวจริงสลิปเงินเดือนนะหรือแม้กระทั่งสำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง180วันนั่นเองครับผมหลังจากนั้นขั้นตอนที่6คือให้คุณตรวจสอบความถูกต้องบอกแล้วมันไม่ได้เยอะนะแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมลำบากหน่อยคือพวกเอกสารนั่นแหละนะฮะพอคุณยืนยันว่ามันถูกต้องคุณค่อยกดไปต่อแต่ถ้าไม่ถูกต้องคุณก็ค่อยไปแก้ไขนะครับหลังจากนั้นปั๊บกดรหัสพินนะพอกดรหัสพิน6หลักเรียบร้อยก็รอได้เลยนะครับผมเป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับสำหรับในส่วนของ AEON Next Gen เนี่ยวุ่นวายไหมใครเคยแบบไปสมัครแล้วคอมเมนต์ให้ผมหน่อยใครที่กำลังสนใจคุณก็คอมเมนต์ให้ดูหน่อยแล้วกันอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะและที่สำคัญก็คือสำหรับตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยจะยังคงให้สมัครอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะมีการประกาศออกมาว่ายุติการรับสมัครเพิ่มเติมหรือว่ามีการปิดรับสมัครชั่วคราวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะดูใหม่อีกทีนะครับผมก็ยังไงถ้าชอบไปดูเอาเองแล้วกันไม่ได้จ้างผม <laughs> เขาไม่ได้จ้างผมไงถ้าจ้างผมก็จะบอกเอ้ยเอาเลยเอาเลย <laughs> นะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็ไปติดตามดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายนะครับผมปักไว้ให้เนาะทำให้เพื่อคุณผู้ชมนั่นแหละถ้าคุณชอบถ้าคุณคิดว่ามันโอเคก็ไปดูกันต่อได้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ